ใหญ่กว่าพี่เพื่อนน้องกันนะเอา
จับผักก่อนไหมเนาะ
เออเอา เอา
อืม กับเผ็ดเนาะ
เอา
ใส่เป็นหน่วยเลยตัวนี้
เอ้ย อันล่ามันยังคัก
อืม มีปลาคอเอา
เอาเอา
เอาเบิร์ดเลยเอา
พอเลยพอเลย
เอา มีปลาขอ
เอาใบหน่อยโพด
เนี่ย
เมียงเนื้อครับพี่น้องเมียงเนื้อครับว่ามันแปะซาได้พี่น้องเลย
โอ้
โอ้
หน่อยมือหยาบหยาบ
โอ้ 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 สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะครับพี่น้องครับ มากินข้าวป่าซอยจุคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ไต่แมงกะซอนคือเก่านะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้มาทำกันหลายคนครับพี่น้องครับ ไอ้ก้องกสินแน่ครับมื้อนี้ครับ พ่อครัวนะครับมื้อนี้ครับ ทั้งนี้ก็ จับจูดสตูดิโอบ้านนานะครับพี่น้องครับ เป็นอยากซอยจุครับมื้อนี้ แล้วก็อีกผู้หนึงนะครับสาราชเวงนะครับ พี่น้อง กำลังสิไปลวกเพียอยู่นะครับ พี่น้องครับ อาหารสิงโตครับมื้อนี้ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเสียงแมงกะซอนห้องนะครับ พี่น้อง เนื้อสดๆนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ พี่น้องครับ อุ้ยเหนื่อย ยอดเลย โอ้สามสิบขีด
ตัดหน่อย
ดีแท้ครับดีแท้ครับของแท้ครับของแท้ โอ้มันเนี่ยพี่พี่น้อง กอดบักใหญ่นะพี่น้องครับ ส่วนผักกับของเฮานะครับ พี่น้องครับ ก็มีเอ่อ ชีหอมนะครับ พี่น้องครับต้นหอมนะครับ แล้วก็ ผักอีเลิศนะครับผักนางเลิศนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ บีปลาคอนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ผักบีปลาคอนะครับ บีปลาช่อนนะครับ ออกขมหวานจักหน้อยนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ลืมขากล้องนะพี่น้องเด้อภาพอาจจะบ่นิ่งปานใดเลยพี่น้องเด้อ โอ้สามสิบกีบพันตับบ่มื้อนี้ คักครับว่า แมงซอนมื้อนี้ก็จักเป็นจังไดล่ะพี่น้องค่อนข้างที่จะล่มนิดนึงนะครับ พี่น้องครับ ลืมพี่น้องลืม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 ผักกับอีกอันนึงครับนี่ ลูกโดดครับ ลูกโดด พริกหอยฝาครับ กินในหกโมงแลงเผ็ดฮอดตีสองครับเพิ่นว่า นี่ครับ อีกหนึ่งครับ กระเทียมครับ คึกคักครับคึกคัก ช่วงนี้กำลังลวกเพียนะพี่น้องเนาะถ่าแจ่วด้วยพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะ
นี่สัตว์สี่เด้
มาครับมาพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับแจ่วเพียขมๆนะครับพี่น้อง
คมบ่ล่ะ
เฮ้ยขมตายบ่เอาเรื่อง
เป็นไง เดี๋ยวกันนะ อืม
นี่ครับพี่น้อง มาครับมาพี่น้องมามามา แซ่บๆน้ำกันครับ นัวเลิก <laughs> ไงวะพี่พี่น้องกันนะเอา
จับผักก่อนไหมเนาะ
เออเอา เอา
อืม บักพริกเนาะ
เอา
ใส่เป็นหน่วยเลยตัวนี้
เอ้ย อันละมันต้องขัก
อืม มีปลาขอเอา
เอาเอา
เอาเบิดเลยเหรอ
พอเลยพอเลย
เอา พี่ประขอ
เอาใบหน่อยโพด
เนี่ย
เมียงเนื้อครับพี่น้องเมียงเนื้อครับว่ามันแปะซาได้พี่น้องเลย
โอ้
โอ้
หน่อยมือหยาบหยาบ
โอ้ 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 เป็นยังไงเบรกนี่เป็นยังไง
อืม
อืม
ครับครับ
ผมตายเพราะเอาเรื่อง
ต้องขมต้องเผ็ดโอ้ยต้องขมต้องเผ็ดบอกเขาว่าคือ
เอาครับพี่น้องครับมาทางฝั่งไอ้กองกระถินครับบัดนี้ครับ
อืม
เอา เบียกกันนะทำยังไงพี่พี่น้องกันนะ โธ่ เอาเอา
อืม
โอ้ยโอ้ยมัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ซูชิซูชิ
สุดสิ โอ้ โอ้
อืม
มาทางสารวัตรชวีงครับบานี้ครับบานี้พี่น้อง
โอ้
เอา
มา
เอา
เนี่ยมันแสบเนาะ
เอา
ที่จังไดล่ะมันจังสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอา
เบิ่ง
เอา
อืม
โอ้ยคักเนาะบาดเนาะ
ครับครับครับ
สุดยอดสุดยอดมาเจ็บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับมื้อนี้
เอาลูกโดดดึงเข้าไปอีกจักหมากกันน่ะ
เอากันนะเอ้
อืม
ย
อืม คักจังวะ
พริกหอยฟ้า
<laughs>
เผ็ดสอดแจ้ง
อืม
เฮ็ดทอดตีสองพริกหอยฟ้า ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ประมาณจัก ห้าทุ่มได้นะครับพี่น้องครับ ก็ลมว่อยๆนะครับพี่น้องลมก็อ่อนลงแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง แม่งก็กำลังมานะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตกอยู่ข้างหลังหมดครับแม่งก็ได้ลมพัดมานะครับพี่น้อง เบิ่งแม่งครับพี่น้องเบิ่งแม่งครับ ตักไปแล้วรอบหนึงนะครับพี่น้องครับ ได้ประมาณ โลกว่าๆเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องยามเช้านะครับพี่น้องครับ อันนี้กับ ตีห้าครึ่งนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์สิขึ้นนะครับพี่น้องครับ ฟ้าแดงจึงคืงนะครับพี่น้อง สวยงามขนาดนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้องครับ เบิ่งแมงซ้อนเนาะพี่น้องครับบาดนี้ จากตีสามครึ่ง นะฮะ ตีห้าครึ่ง หลอดไฟขาดนะครับพี่น้องครับ แม่งเลยบ่ได้เท่าที่ควรปานใดนะครับพี่น้องครับนี่ครับ แต่ว่าก็ สิพามาพี่น้องมาเบิ่งในกระติกนะครับพี่น้องครับมานี่ เขาตักไว้แต่เมื่อคืนนี่นะครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่พี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไง เกือบเต็มติ๊กนะครับพี่น้องครับ มีอีกครับอันนึงครับพี่น้องครับ ถังสีครับบาทนี่ มาเบิ่งในถังสีพุ่นนะพี่น้อง ในถังสีก็พอถังสีนะครับพี่น้อง เอ๊ะบินออกละบาทนี่ เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไง ประมาณจัก สี่กิโลได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับมือนี้นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับ ขออำลาอาภาจากพ่อแม่พี่น้องสำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ